ปัญหาทั้งหมดนี้เป็นปัญหาที่มีมานานนะครับแต่ในปัญหาที่มีมานานเนี่ยนะครับมันไม่ได้แปลว่ารัฐบาลจะใช้การที่ปัญหามีมานานเนี่ยเป็นข้ออ้างได้ว่าเมื่อปัญหามีมานานรัฐบาลไม่ผิดอะไรนะครับผมคิดว่าในบรรดาสามปัญหาเนี่ยอย่างน้อยปัญหาสแกมเมอร์เนี่ยนะครับ เป็นปัญหาที่รัฐบาลสามารถใช้ความเด็ดขาดในการแก้ไขปัญหาได้มากกว่านี้เพราะปัญหาสแกมเมอร์เป็นปัญหาที่คนทั้งโลกนะครับต้องการแก้ไขเป็นปัญหาที่ทั้งโลกมีข้อมูลนะครับมีเครือข่ายแล้วก็มีการอายัดเงินทองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไปแล้วหนึ่งล้านล้านฉะนั้นกระบวนการนี้บ้านเรามันช้าเกินไปแล้วผมคิดว่าที่มันล่าช้าเกินไปเนี่ยเพราะกระบวนการสแกมเมอร์บ้านเรามันโยงกับกลุ่มนักการเมืองผู้มีอิทธิพลในประเทศนี้นะครับสแกมเมอร์บ้านเราโยงกับเรื่องพนันออนไลน์นะครับโยงกับเรื่องนักธุรกิจสีเทาโยงกับเรื่องจีนเทาที่ทำมาหากินในประเทศไทยและทั้งหมดนี้มันมีความผูกพันกับนักการเมืองผู้ครองอำนาจรัฐรวมทั้งข้าราชการสีเทาในประเทศดังนั้นปัญหาสแกมเมอร์เนี่ยผมคิดว่าเป็นปัญหาที่มีมาก่อนคุณอนุทินเป็นนายกแต่เป็นปัญหาที่ในระยะเวลาเพียงสองเดือนมันต้องมีความคืบหน้าอะไรมากกว่านี้อย่างน้อยการอายัดเส้นเงินนะครับที่สังคมเรียกร้องนะครับการไล่ล่าขบวนการจีนเทานะครับที่สังคมเรียกร้องการไล่ล่านักธุรกิจเขมรที่เข้ามาทำมาหากินในประเทศไทยเนี่ยความชัดเจนมันต้องเร็วกว่านี้แล้วเรื่องนี้มันผ่านมาสองเดือนแล้วนะครับที่คุณอนุทินเป็นนายกดังนั้นผมว่าถ้าเป็นเรื่องสแกมเมอร์เนี่ย พูดตรงๆคือผมว่ารัฐบาลกำลังจะล้มเหลวหนักมาก